ทำไมเลรอย Sane ถึงย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ ครั้งหนึ่ง Sane คือดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในเยอรมันภายใต้สีเสื้อของชาลเก้นะครับ ก่อนที่สุดท้ายจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าเจ้าตัวมาร่วมทีมด้วยราคา ห้าสิบสอง ล้านยูโร ด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะ Sane ใช้เวลาไม่นานก็ก้าวขึ้นมาเป็นตัวความหวังทางริมเส้น เป็นคนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ลีก สอง สมัย ลีกคัพ สอง สมัย เอฟ เอ คัพและคอมมูนิตี้ชิลด์อย่างละ หนึ่ง สมัย ฝากผลงานยิง สามสิบเก้า ประตูจ่าย สี่สิบสาม แอสซิสต์จากการลงสนาม หนึ่งร้อยสามสิบห้า นัดในทุกรายการ แต่แม้ว่าจะทำผลงานได้น่าชื่นชมแค่ไหน แต่เลรอย Sane กลับไม่ถูกโยคิมเลิฟเรียกใช้งานเป็น ยี่สิบสาม ขุนพลเพื่อลุยศึกเวิลด์คัพปี สองพันสิบแปด ที่รัสเซีย นั่นทำให้ Sane เริ่มมีความคิดอยากจะย้ายกลับไปเล่นในเยอรมันถือเป็นการย้ายกลับไปอยู่กับครอบครัวและเพิ่มโอกาสในการติดทีมชาติในเวลาเดียวกันครับ และการตัดสินใจกลับบ้านก็ไม่ยากเลย เมื่อทีมที่แสดงออกชัดเจนว่าต้องการตัวเขาคือบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาที่กำลังต้องการเสริมแกร่งทางริมเส้น หลังหมดยุคทองของล็อบเบนและลิเบอรี่ แต่การย้ายทีมของ Sane ก็ไม่ได้ราบรื่นมากนักนะครับ เพราะด้วยสัญญาที่เหลืออีก สอง ปี บวกกับนี่คือนักเตะคนสำคัญของทีมทำให้มีข่าวลือว่าซิตี้ปักป้ายขายเลรอย Sane เอาไว้ที่ราคาสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโร การเจรจายืดเยื้อจนถึงช่วงศึกคอมมูนิตี้ชิลด์และเลรอย Sane ก็ได้รับโอกาสลงสนามในฐานะตัวจริงในเกมวันนี้ และก็เหมือนแจ็คพอตแตกครับ เพราะหลังเริ่มเกมได้เพียงแค่ สิบสาม นาที เลรอย Sane ได้รับอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล หรือเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาด นั่นทำให้โอกาสการลงสนามของเขาแทบจะหมดลงทันทีในฤดูกาลนี้ และดีลย้ายกลับไปเล่นในเยอรมันก็แทบจะล่มทันที พร้อมกับอาการบาดเจ็บของเขา แต่ในที่สุด Sane ก็ได้ย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกในฤดูกาลต่อมานะครับ แต่ด้วยสัญญาที่เหลืออีกเพียงแค่ หนึ่ง ปีทำให้ซิตี้ต้องยอมขาย Sane ในราคาเพียงแค่ สี่สิบเก้า ล้านยูโรเท่านั้นถือเป็นการปิดฉากการค้าแข้งในเอติฮัดของดาวรุ่งที่เหล่าซิตี้เซนส์รักมากที่สุดในช่วงยุคหลัง และจนถึงทุกวันนี้ Sane ยังถือเป็นนักเตะเก่าที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรอยู่เสมอ และถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่แฟนซิตี้เอาใจช่วยเสมอมาครับ